ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่ผม จะช่วยนักศึกษาในการ ทำ การบ้านนะครับหรืองานที่ให้เขียนโปรแกรม forward แล้วก็ inverse kinematic โดยที่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเริ่มจากการเขียนฟังก์ชัน forward kinematic ก่อนนะครับ โดยที่ ผมจะอธิบายวิธีการทำทั้งการใช้ โปรแกรม MATLAB เอง แล้วก็ใช้ MATLAB Grader นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนักศึกษาเวลาทำงานส่งก็จะต้องไปส่งใน MATLAB Grader นะครับ เริ่มต้นจากสมการที่เราจะใช้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ เราใช้ในการ เขียนฟังก์ชัน forward kinematic นะครับ ซึ่งผมอธิบายได้ไว้ก่อนในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกก่อนนะครับ นี้มาดูในโปรแกรมMATLAB Grader นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อแรกนะครับ Two-link Planar Robot Forward Kinematic นะครับ ก็โจทย์ที่ให้ก็คือให้นักศึกษาเขียนฟังก์ชันที่จะ solve forward kinematic สำหรับ Two-link Planar Robot นะครับ โดยที่ syntax ของฟังก์ชัน p เท่ากับ forward kinematic q เห็นว่าเหมือนกันกับที่ผมอธิบายในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ โดยที่ q ก็คือ joint angle หรือ joint coordinate นะครับ ซึ่งมี 2 ตัวก็คือ theta กับ phi นะครับ ชื่อตรงกันนะครับ แล้วก็ output ของเราก็คือ vector p ซึ่งเป็น vector ขนาด2คูณ1ก็คือมีตัวแรกคือ x ตัวที่ 2 คือ y นะครับ จะเห็นว่าเป็น column vector นะครับ เพราะฉะนั้นเวลานักศึกษาตอบเนี่ย ระมัดระวังการ เช็คให้ดีนะครับว่าตอบเป็น column vector เหมือนกันด้วยนะครับ โดยที่ ระยะความยาวของแขนเนี่ยกำหนดให้อันนี้คือตัว L นะครับ L เล็ก L1 เท่ากับ 5 แล้วก็ L2 ก็คือเท่ากับ 6 นะครับ โดยที่ ถ้าทดลองดูนะครับ ถ้า Q กำหนด Q ให้เป็นพายส่วน 6 นะครับ ทั้ง theta แล้วก็ phi ก็จะต้องได้ค่า p เป็นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราทดลองค่านี้ดูแล้วดูว่า ถ้าเราเขียนโปรแกรมได้ถูกต้องมันควรจะได้คำตอบเท่านี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะชี้และเตือนอีกครั้งหนึ่งก็คืออย่าลืมว่าโปรแกรม MATLAB เนี่ยรับค่าทั้งหมด มุมต่างๆเป็นเรเดียนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดถึงว่าเขียนฟังก์ชันแบบนี้แล้วผมไม่ได้ระบุเจาะจงเป็นอื่นนะครับ ให้ assume เลยว่ามุมทั้งหลายเนี่ยต้องใช้หน่วยเป็นเรเดียนนะครับ ซึ่งการเขียนแบบนี้ พายส่วน 6 ก็ MATLAB ก็จะรู้เองว่า พายคือค่า 3.1416 นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยเป็นเรเดียนแน่นอนนะครับ แล้วก็ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับ โจทย์ให้ฟังก์ชัน p เขียนให้เราเขียนเป็นรูปแบบของฟังก์ชันออกมานะครับ เพราะฉะนั้นโดยที่โจทย์ก็กำหนดโครงเอาไว้ให้แล้วนะครับ ด้านล่างของฟังก์ชันเนี่ยตรงนี้จะมี n หรือไม่มีก็ได้ถ้าเรา เขียนเป็นรูปแบบของฟังก์ชันนะครับ ด้านบนนะครับ L1 L2 ก็กำหนดให้แล้วนะครับ เพราะนั้นตรงนี้ไม่ต้องแก้อะไร ส่วนเราเพราะนั้นตรงนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือแค่เอาค่าการคำนวณมาใส่ในนี้แค่นั้นเองนะครับ มีแค่ 5 บรรทัดเองที่เราต้องทำแล้วก็ในด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็คือการพลอตตำแหน่งของแขนหุ่นยนต์เพื่อให้ คำตอบของเราเนี่ยพอเราพลอตแล้วเราจะได้เห็นว่ามันถูกหรือมันผิด เพราะการดูจากกราฟว่า ใส่มุมเข้าไปเท่านี้ ยกตัวอย่างเช่น ใส่มุมเข้าไปว่าพายส่วน 6 กับพายส่วน 6 ก็คือ 30 องศากับ 30 องศา เราจะได้ดูในกราฟเห็นชัดๆว่ามันสมจริงไหมนะครับ รูปที่เราคำนวณออกมาได้นะครับ แล้ว การคำนวณนะครับ การพลอตกราฟนะครับ ผมก็จะพาดูสมการทีละบรรทัดนะครับ figure ก็คือการเปิดรูปใหม่ขึ้นมานะครับ จะได้เวลาพลอตจะได้ไม่ซ้ำไม่ทับกับรูปเดิมที่อาจจะมีอยู่แล้วไม่ใช่รูปที่เราต้องการจะลบทิ้งไปนะครับ hold on นะครับ การ hold on เนี่ยคือการที่สั่งให้กราฟของเรา เวลาพลอตครั้งแรกแล้ว ก็เก็บเอาไว้ซ้ำๆนะเพื่อให้พลอตซ้ำได้นะครับ จริงๆแล้ว hold on เนี่ยสำหรับการพลอตครั้งแรกเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับ ถ้าเราเลือกที่จะพลอต บรรทัดแรกก่อน อย่างเช่นแบบนี้นะครับ นักศึกษาไม่ต้องแก้ตามนะครับ ผมแค่จะทำให้ดูเฉยๆว่าเราพลอตก่อนแล้วค่อย hold on แบบนี้ก็ได้ เพราะว่าตัวที่มันมีผลจริงๆ คือครั้งแรกเนี่ยยังไงมันก็ reset เหมือนกับพลอตค่าใหม่อยู่ดีในกราฟที่มันว่างเปล่า เพราะนั้นจะให้ hold on หรือไม่ hold on ก็ไม่มีผล แต่ครั้งที่2เนี่ยถ้าเราไม่ hold on ไว้ สิ่งที่พลอตในครั้งแรกจะหายไปทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเขียนแบบนี้หรือเอา hold on ไปไว้ข้างบนมีผลลัพธ์เท่ากันนะครับ แบบไหนก็ได้ ทีนี้ บรรทัดแรกเนี่ยบอกว่าให้ plot นะครับ format ของการ plot อันนี้คือค่า get ค่า x จะเห็นว่าเรา plot x มี 2 จุด อันนี้คือ x จุดแรก x จุดที่2นะครับ ซึ่ง x จุดที่2เนี่ย L1 cos theta ก็คือตำแหน่ง x 1นั่นเองนะครับ อันนี้คือ y นะครับ ก็คือ 0 แล้วก็ y จุดแรกก็คือ L1 sin theta ก็คือ y 1นั่นเองนะครับ แล้วก็ให้ plot เป็นสัญลักษณ์เป็น O แล้วก็ขีดก็หมายความว่าจุดเนี่ย ให้ใช้ marker เป็นตัว O นะครับ หรือวงกลม แล้วก็ให้ใช้เส้นขีดเพื่อเชื่อมต่อระหว่างจุดแต่ละจุดที่เราพลอตนะครับ เพราะฉะนั้น 2 จุดนี้ก็จะถูกเชื่อมต่อให้กลายเป็น เชื่อมต่อวงกลมด้วยเส้นนะครับก็เพราะนั้นรูปร่างก็จะเหมือนกระดูกหมานึกออกไหมครับ เป็นเส้นแล้วก็มีกลมๆอยู่สองข้างนะครับ ก็จะเห็นเป็นเหมือนแขนหุ่นยนต์ แล้วก็เห็นจุดที่เป็นจอยของมันชัดเจนเป็นสัญลักษณ์วงกลมนะครับ จอยลิงก์ที่ 2 ก็จะพลอตอันนี้ก็คือตัวแรกนะครับ อันนี้คือ x 1แล้วก็อันนี้คือ x 2ก็คือตำแหน่ง x นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะคำนวณ x ที่ด้านบนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ x ตำแหน่งของ y 1นะครับ แล้วก็ y ก็คือตำแหน่งของ y 2ซึ่งเดี๋ยวเราจะคำนวณ ที่ด้านบนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ copy โปรแกรมอันนี้นะครับ เพื่อที่จะไปทำใน MATLAB ก่อนนะครับ แล้วก็เราจะ เอาย้อนกลับมาอ๋อผมยังอธิบายไม่จบนะครับ ฟังก์ชันยังไม่จบนะครับ x label y label นะครับ ก็คือการสั่งให้เขียนตัวแปร ให้เขียนชื่อแกน x นะครับ เขียนว่า x แล้วก็ชื่อแกน y เขียนว่า y ซึ่งถ้าเกิดจริงๆ แล้วมันมีหน่วยเป็นเมตร หรือเป็นเซนติเมตรเนี่ย ก็ควรจะระบุไว้ด้วย แต่ว่าในที่นี้เราสมมุติเอาก็เลยไม่ได้ระบุหน่วยขึ้นมานะครับ แล้วก็คำสั่ง xlim xlim ก็คือย่อจาก limit ของแกน x นะครับ โดยที่ตั้งเอาไว้ให้ว่าแกน x มีค่าเป็นลบ10 แล้วก็ 10 นะครับ แล้วก็ y lim limit ก็คือค่าเป็นลบ10 แล้วก็ 10 ออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ตั้งเอาไว้แล้วพอเสร็จโปรแกรมปุ๊บ เรากดพิมพ์ hold off ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆเราอาจจะไม่มี hold ไม่ต้องมี hold off ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าโปรแกรมมันจบแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใครมาเขียนโปรแกรมต่อจากกราฟของเรา แล้วกราฟนี้เกิด plot ซ้ำเนี่ย hold off จะยัง effect อยู่นะครับ ก็คือมันจะสามารถเขียนโปรแกรมซ้ำไปก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ hold off ตรงนี้เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้สำหรับของเรานะครับ ผมจะกด Ctrl A นะครับ หรือจะเลือกทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้นะครับ กด Ctrl A แล้วก็ Copy นะครับ ผมจะใช้ Ctrl C นะครับ เพื่อ Copy ไปสู่โปรแกรม MATLAB ของเรานะครับ นี่คือโปรแกรม MATLAB นะครับ ผม Copy โค้ดมาแปะตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะเอา ค่าที่เราคำนวณนะครับ จะเห็นว่าใน forward kinematic นะครับ ก็จะคำนวณ x กับ y ให้ theta ให้ phi ก็คำนวณ x กับ y นะครับ ในฟังก์ชันนี้ theta ค่า q เนี่ยจะเป็น matrix 2คูณ2คูณ1นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแรกของ q เนี่ยที่ส่งมาให้ก็คือ theta นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเอา q ตัวแรกนะครับ ก็คือคอลัมน์บนสุดข้างบนเป็น theta ข้างล่างเป็น phi นะครับ ก็ q1 เป็น theta q2 ที่ pass มาจากตัวแปรข้างนอกก็จะเป็น q นะครับ ใส่ semicolon เพื่อให้มันไม่แสดงผลนะครับ จากนั้น x ก็จะมีค่าเป็น L1 คูณจากตัวนี้เห็นไหมครับ ผมเอาวางคู่กันจะได้เห็นชัดๆ L1 คูณด้วย cos theta บวกด้วย ผมเว้นวรรคเพื่อให้อ่านได้ง่ายนะครับ L2 คูณด้วย sin theta บวกด้วย phi นะครับ แล้วก็ โอเค นักศึกษาใครทำได้ผมแนะนำให้ลองพิมพ์เองหยุดวิดีโอก่อนแล้วลองพิมพ์เองก่อนเลยแล้วก็ค่อย ถ้าทำติดปัญหาอะไรค่อยมาดูโปรแกรมก็ได้นะครับ sin theta บวกด้วย L2 คูณด้วย sin theta บวกด้วย phi นะครับตัวใหญ่ตัวเล็กสำคัญนะครับ ใส่ semicolon เพื่อให้มันไม่แสดงผลออกมาให้เกะกะนะครับ แล้ว p ก็คือตัวแปรที่เราจะ return กลับไปเพื่อเป็น output เห็นไหมครับ ตรงนี้ output เขียนว่า p เพราะนั้นเราต้อง return ค่า p ไป โดยที่ p ของเรามี 2 ตัวก็คือ theta แล้วก็ phi ใช้เครื่องหมาย semicolon นะครับ เพื่อให้มันขึ้นแถวใหม่ออกมานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยโปรแกรมของเราเป็นเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราทดลองรันโปรแกรม ก่อนรันโปรแกรมนะครับ ก็จะเซฟโปรแกรมอันนี้นะครับผมจะเซฟนะครับ แล้วก็ผมจะเซฟในเดสก์ท็อปเลย จะเห็นว่ามันตั้งชื่อให้เองเป็น forward kinematic เพราะว่าถ้าเป็นฟังก์ชันอยู่ในไฟล์ ชื่อไฟล์กับชื่อฟังก์ชันต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ทีนี้เวลาเราเรียกใช้ฟังก์ชันอันนี้นะครับ ก็จะต้องกำหนดตัวแปร q ออกมาก่อนนะครับ ซึ่ง q ของเราเราจะใช้ q เท่ากับพายส่วน 6 ใช่ไหมครับ แล้วก็พายส่วน 6 2 ตัวนะครับ แล้วจากนั้นเราก็เรียก p เท่ากับ forward kinematic แล้วก็ใส่ตัวแปร q แบบนี้นะครับ มันก็จะเรียกจะเห็นไหมครับจะเห็นว่ามันก็จะพอตกราฟออกมาให้นะครับลิงก์แรก 5 หน่วยก็สั้นหน่อย ลิงก์2 6 หน่วยก็จะยาวหน่อยนะครับ ดูสมจริงมาแล้วก็ค่า p ที่ได้ออกมาก็จะเห็นว่า p มีค่าเป็น 0.5236 ทั้ง x แล้วก็ y นะครับ เราก็ไปเช็คดูหน่อยว่ามันสองตัวนี้ที่ได้ออกมามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ จะเห็นว่ามีแปลกๆอยู่นะครับ เพราะว่า p กับค่าที่ได้เนี่ยไม่น่าจะถูกนะครับ เพราะว่า p ทำไมเท่ากัน เราจะเห็นว่าถ้าเรากลับไปดู เราจะเห็นว่าเราต้องได้ค่า p ตัวนี้นะครับ จะต้องมีค่าเป็น 7.3 กับ 7.69 นะครับ 7.33 กับ 7.69 แต่มันไม่เท่า เพราะฉะนั้นโปรแกรมของเราต้องผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ไปเช็คโปรแกรมของเราดู เราจะเห็นว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมีที่ผิดอยู่นะครับอันที่ผิดก็คือตรงนี้คำนวณ x y แต่ p เนี่ยสิ่งที่ตอบจะต้องตอบค่า x กับ y ไม่ใช่ theta กับ phi theta กับ phi เป็น input นะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบ x กับ y แบบนี้ เห็นไหมครับ ตอบ x กับ y แล้วก็ผมก็ลองเซฟโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองรันโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งว่าจะได้ค่าตามที่เราต้องการไหมนะครับ Ctrl S นะครับ เพื่อที่จะ save แล้วก็ลอง run forward kinematic อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น 9.5 กับ 7.69 นะครับ จะเห็นว่า 7.3 กับ 7.69 ตรงนี้ยังไม่ถูกนะครับ ยังมีอะไรบางอย่างที่ ผิดปกติ ก็เราก็ลองไล่หาดูนะครับว่ามันติดปัญหาตรงไหน ลองเทียบดูจะเห็นว่า y ถูกแล้วแต่ x ยังไม่ถูกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กลับไปเช็คสมการ x ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าลองเทียบค่อยๆเทียบไล่ดู การที่เราเขียนมีสมการเทียบอยู่ด้วยเนี่ย เราจะมีข้อดีตรงที่เราจะตรวจได้ง่ายนะครับ L1 cos theta ถูกแล้ว L2 sin ตรงนี้ผิดเห็นไหมครับ cosine theta จะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาติดแล้วมันรันโปรแกรมไม่ผ่านเนี่ย การที่เรารันโปรแกรมบน MATLAB เองจะช่วยให้เราค่อยๆไล่เช็คได้ง่ายว่ามันผิดที่ตรงไหนติดแค่ตรงไหนนะครับ อย่าเพิ่งรีบใจร้อนว่า รันแล้วไม่ผ่านแล้วก็ถามคนอื่นเลยนะครับ มันส่วนที่สำคัญมากๆของการเขียนโปรแกรมก็คือค่อยๆทำความเข้าใจโปรแกรมแล้วก็ค่อยๆไล่หาโปรแกรมดูนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ทำให้เราพัฒนาฝีมือแล้วเก่งขึ้น เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ที่จะเขียนโปรแกรมแล้ว ใช้เวลาเขียนโปรแกรมจริงๆอาจจะเขียนสัก 5 นาที แต่ว่า หาที่ผิดในโปรแกรมไปครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอว่าผิดที่ไหน นี่เป็นเรื่องปกติมาก ใครที่ทำแล้วถูกในครั้งเดียวนะครับ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะได้โปรแกรมที่เราต้องการ พอเราได้โปรแกรมที่เราต้องการแล้ว เราก็ Copy ส่วนของโปรแกรม หรือจะ Copy ทั้งโปรแกรมเลยก็ได้นะครับ กลับเข้าไปแปะใน MATLAB Grader อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมเลือก Copy ทั้งโปรแกรมเลยละกันนะครับ อ๋อ มันไม่ยอมให้ผมก๊อปทั้งโปรแกรม เพราะว่าตรงนี้ที่เป็นสีเทาเนี่ยคือส่วนที่ผมล็อกไว้ มันไม่ให้เก็บมันไม่ให้ลบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะก๊อปทั้งโปรแกรม มันก็จะยังไงก็ต้องไม่ก๊อปบรรทัดที่1นะครับถ้างั้นผมขออนุญาตก๊อปเฉพาะ 5 บรรทัดที่เราแก้ไขละกันนะครับ ก็เปลี่ยนแค่5บรรทัดนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะลองรันโปรแกรม จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีตัวอย่างของการรันโปรแกรมให้ด้วยนะครับ นักศึกษาสามารถใช้โค้ดตรงนี้เนี่ย copy ไปแปะใน MATLAB เพื่อรันโปรแกรมได้นะครับ ลองรัน pretest ดู ก็จะเห็นว่ามันยัง เกิดปัญหาขึ้นไม่รู้จักฟังก์ชันตัวแปรชื่อ en นะครับ error line 21 ว่า en คืออะไร ก็แสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ มันผิดพลาดนี่ตรงนี้ผมอาจจะเผลอไปลบตัว d โดยบังเอิญนะครับ ใส่ n กลับมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันถูกแล้วทั้ง 2 อันนะครับ แล้วก็มันมี solution ที่รันมาให้สำหรับตัว โปรแกรมทั้งคู่นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าผมใส่ข้อความมาให้แล้วนะครับว่า your solution ก็คือด้านซ้ายคือสิ่งที่นักศึกษาทำนะครับ แล้วก็ reference solution ก็คือด้านขวานะครับก็คือเฉลยนะครับเพื่อที่จะได้เช็คดูนะครับว่าตรงกันไหม ถ้า 2 อันตรงกันก็ควรจะผ่านนะครับอันนี้เช่นเดียวกันนะครับ solution ของเราคือตำแหน่งอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ดูมุมเทตาเป็น-2 phi เป็น1นะครับ-2 -2ก็หมายความว่า มันมีค่าประมาณ ลบเกิน 90 องศามานิดหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้คือ 0 0 นะครับ หมุนไปลบ 90 แล้วก็มุมองศาของถัดมาก็คือ 1 1ไม่ใช่องศาเป็นเรเดียนนะครับ-2เรเดียนก็คือประมาณเลยลบ 90 องศา แล้วก็1เรเดียนก็คือมีค่าประมาณสัก 60 องศาได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าเส้นน้ำเงินมาเส้นแดงก็ประมาณ 60 องศา ที่ต้องเช็คดูในใจแบบนี้เนี่ยเพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราคำนวณเนี่ยมัน make sense กับตัวอย่างของสิ่งที่เราตอบไปหรือเปล่านะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยมันไม่เช็คให้นะครับ ก็คือเทต้า2กับลบ phi -1 เพราะว่า ผมกำหนดอันนี้ให้ไม่ได้เป็น pre-test นะครับ เมื่อนักศึกษา submit แล้วก็จะสามารถที่จะ รันตัวนี้ สามารถที่จะตรวจสอบตัวสุดท้ายได้เมื่อเวลา submit นะครับ เพราะฉะนั้นพอ submit มันก็ถึงจะเช็คอันสุดท้ายให้นะครับ ลองดูก็ถ้าทำสองอันถูกเราไม่ได้ มีอะไร ผิดพลาดมากเนี่ย โดยทั่วไปแล้วถ้า test pre-test ถูกตัว test อันสุดท้ายก็มักจะถูกด้วยนะครับ อันนี้ก็คือการสาธิตนะครับให้นักศึกษาได้เห็น ภาพของวิธีการทำการบ้าน ซึ่งจะเห็นว่าผมพาทำการบ้านโดยละเอียดเลย เพราะว่าคิดว่านักศึกษาเพิ่งหัดเขียนโปรแกรม MATLAB ได้ไม่กี่โปรแกรมนะครับเผื่อติดขัดอะไรเนี่ยก็จะได้สามารถที่จะ ได้แก้ไขปัญหาได้ แล้วก็ สามารถทำการบ้านได้นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อแรกสำหรับการเขียนโปรแกรม Forward Kinematics นะครับ